Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการใช้งานจอ Android นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกนะคะ ติดตั้งกับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอ Android พร้อมกล้องรอบคันค่ะ สเปคเป็น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกนะคะ เป็นหน้าจอ คิว แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้นะคะ การใช้งานของกล้องรอบคันนะคะ เราก็สามารถมองแบบมุมมองแบบ สาม ดี ได้เลยนะคะ ตัวนี้มองเห็นรอบคันเลยค่ะ หรือว่าเราจะดูแบบ สอง ดี ได้นะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ข้างซ้าย ข้างขวา แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของแอปต่างๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Google Map มี ตัวนี้เป็นแมปแบบออนไลน์นะคะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ ซี ดี ซี ค่ะ แล้วก็สามารถแบ่งสองจอได้นะคะ ลูกค้าสามารถแยกตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเลือกแอปที่สองได้เลยนะคะ ที่เราต้องการเล่นค่ะ YouTube Band นะคะ เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากคอนโทรลพวงมาลัยได้นะคะ เปลี่ยนเพลงได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้เหลือแอปเดียวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีวิทยุค่ะ
นะครับ แล้วก็
นี่ค่ะ
เพชรบุรีที่ชะอำเอาเลือกที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับในรายละเอียดที่จะมีอยู่พอสมควร
ล็อกขึ้นได้นะคะติดดาวได้เลยค่ะ
ผมพูดเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยต้องรอเข้าที่ประชุม
อยู่ในคลื่นที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็ปรับ Equalizer ได้หลายแบบเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อี คิว ค่ะ เลือกแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับ Play Store นะคะ เราสามารถล็อกอิน Register อีเมลเราเข้าไปนะคะ แค่นี้เราก็ดาวน์โหลดแอปต่างๆได้แล้วค่ะ แล้วก็มีบลูทูธด้วยนะคะ เราสามารถคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ แอป Spotify นะคะ ตัวนี้มีบัญชีก็ล็อกอินได้เลยค่ะ วี ที วี นะคะ ดูซีรีส์ไทยจีนเกาหลีค่ะ ตัวนี้ก็มีหลายแบบนะคะ ภาพยนตร์วาไรตี้ค่ะ แล้วก็แอป Sygic นะคะ จะเป็น Google Map แบบออฟไลน์นะคะ เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นที่งามวงวานซอย สี่สิบเจ็ด ค่ะ เอฟ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแอปดูทีวีออนไลน์ค่ะ สามห้าเจ็ดเก้า โมโน อมรินทร์ทีวี ดูได้หมดเลยนะคะ สามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลยโดยการกดทดลองฟรีนะคะ ไม่ต้องล็อกอินก็สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ ไอ ซี อี นะคะ รองรับ Netflix ด้วยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ค่ะ เราสามารถเลือกช่องที่เราต้องการตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้คมชัดมากเลยนะคะ
เป็นแผนเพื่อที่จะรองรับในการเปิดประเทศ
โอเค แล้วก็ YouTube Van
อืมกระจกม่านเนี่ยมันจะแนบมาตลอดเลย
โอเคค่ะ
มันจะติดมุมนี้แถวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราดูกล้องถอยกันนะคะ
ผมจะติดตรงไหน ติดอย่างนี้เลย ติดวางตรงนี้
นี่ค่ะ กล้องถอยค่ะ
กล้องจะติดอยู่ตรงนี้
ภาพชัดเจนนะคะ
สายสายมันพาดลงไปเลย สายลงไปข้างล่างไล่ขึ้นมาตามนี้นะ มันยัดได้
โอเคค่ะ
เอาไม้เรายัดเข้าไปเลยมันมือมันใหญ่
สำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่
มันยัดไม่แน่น เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาตรงนี้เลย นะ ขึ้นมาปุ๊บ
แอสไซน์
สายแล้วก็มาทางเดิมอย่างนี้เลย
carcamkorea ค่ะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หกหกสี่นะคะ
แต่ว่าสายเนี่ยกล้อง
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
เอาเอาแบบใกล้ๆเลย